สวัสดีค่ะ ต่อกันยาวๆไปเลยค่ะ ของคุณเอกชัยหยังล่ะ สูตร สูตรอิหยังล่ะคุณเอกชัยนะ สูตรหยังเนาะ ตารางรับทรัพย์ค่ะ ตารางรับทรัพย์ของคุณเอกชัย นี่เด่นสวยสดงดงาม มาแห้งแท้เลขตัวนี้แหม ตารางรับทรัพย์บางหนึ่งนั่นเลขผิดปกติบ่ค่ะท่านผู้ชม ผิดปกติบ่ ตารางรับทรัพย์ การันตีบ่ เจ๊แดงก็ ผู้วัดป่าก็มาแล้ว ตารางรับทรัพย์คุณเอกชัย อ๋อ ผู้ใดก็ถูกตัวเดียวคือกันเนาะงวดก่อนนี่เนาะ ถูกแต่สองถูกแต่หกกันทุกผู้ทุกคน เจ้าใดก็ได้ เสี้ยนผิดคาด น้อยที่จะถูกนะคะเนาะ น้อยที่จะถูก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงในเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้คนป่วยด้วย ป่วยแต่ร่างกายแต่หัวใจไม่ป่วย พร้อมที่จะทำงานนำเสนอท่านผู้ชม ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำตัวเลขเป็นเสนอแนวทางในการเสี่ยงซื้อ คนที่มักตัวเลขอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ เบิ่งทุกช่องทาง เบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ก็อย่าลืมแวะมาเบิ่งเจ๊แดงนำแหน่ ในแต่ละคลิปนะเขาให้ตัวใดมา กับตัวเลขบ่หนีกันก็คือกันนะคะเนาะ แต่แม่นๆคือกันล่ะ ถ้าจะเอาตัวเดียวเนาะ ของเจ๊แดงกับแม่นคือกันล่ะ ถ้าจะเอาตัวเดียว ไม่ว่าเซียนหนองคาย ไม่ว่าคุณยิ่งยง ไม่ว่าพ่อสีสูตรพ่อสี ก็เน้นเน้นเด่นเด่นว่าเคยผิดพลาดคือกันนะสูตรพ่อสีก็ได้ เนาะ ลงให้ทางช่องเจ๊แดงฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ทางเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆนะคะ เพจจริงเพจแท้ นะคะทั้ง สะดวกทางอัน แอปสีเขียวกับไปสะดวกทางแอปสีแดงก็มาเนาะค่ะเนาะแต่ TikTok ไม่ค่อยได้เล่นไม่มีเวลาเนาะค่ะ ไปทาง เพจได้นะคะ ยูทูบเขาว่ามีขีดจำกัดดอกเขาให้เว้าได้เบิดแต่ว่า Facebook เขามีขีดจำกัดไม่ให้ถึงเอ่ยถึงแอปอื่น ไม่ให้ถ้าจะพูดว่า TikTok อย่างนี้ก็ต้องว่าแอปสีดำถ้าจะพูดว่า Facebook ก็ต้องให้ว่าแอปสีฟ้า YouTube อิสระเสรีบ่มีขีดจำกัดกฎระเบียบก็บ่หลายเนาะค่ะ แต่เขาคุ้มครองสัตว์เนี่ยเหมือนกันค่ะ ทางทางทางอัน Facebook คือกัน เขาจำกัดรักษาสัตว์กับเด็กค่ะ ข้อกฎหมายต่างประเทศ เขาให้สิทธิเด็กแล้วก็คุ้มครองสัตว์เนาะ ยังจับปลาก็บ่ได้เด้โดนลบคลิปเด้อ ฆ่าฟันสับปุ๊กปุ๊กปุ๊กฆ่าให้เขาเห็นก็บ่ได้เนาะ เลือดสีแดงหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ผิดกฎระเบียบของ Facebook เขา ไม่โดนลบคลิปก็ไม่โดนโฆษณา แต่ว่าส่วนมากเนี่ยถ้ารุนแรงก็สิโดนลบคลิป ถ้านั่นก็สิ ฝนตกค่ะ ฝนตกข้างนอก อ่ะ มาเบิ่งตารางรับทรัพย์กันค่ะ ไว้ถ่ายรวยๆค่ะ ไว้รวยๆด้วยกัน ฝนตกค่ะท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดด อยู่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกค่ะ อันนี้คือตารางรับทรัพย์คุณเอกชัยเนาะวันวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหก ศูนย์สี่ห้า เด่นที่สอง หก เจ็ด แปด ค่ะเพิ่นเด่นให้อยู่สี่ตัวเพิ่นวงกลมให้สองให้หกให้เจ็ดให้แปดค่ะ เพราะฉะนั้นต้องจับสองหก สองเจ็ด สองแปดค่ะ ถ้าแล้วก็อ๋อจับขึ้นเทิงๆนำสองห้า สองสี่ สองศูนย์อ๋อสองคือหลักสิบ หลักสิบสองหก สองเจ็ด สองแปด อันนี้ข้างล่างข้างบนบ่ฮึหรือว่าบนมาล่าง เพิ่นก็บ่ได้ว่า ตารางรับทรัพย์จักล่างจักบนเด้อบัดนี้ในนั้นเพิ่นก็บ่ได้เขียนบัดนี้อ๋อสูตรนี้บนหรือล่างคะเดี๋ยวแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมเนาะสูตรนี้บนหรือล่างคะตารางรับทรัพย์เพิ่นบอกว่าสองห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่อ๋อเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าพาไปใส่อย่าพาเปลี่ยนช่องอย่าพาเปลี่ยนช่องเพิ่นขอความมาบอกเจ๊แดงว่าเดี๋ยวสองห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีสิทธิ์มาถึงสามตัวค่ะโอ้ยเนาะ มีสิทธิ์มาถึงสามตัวค่ะ นะคะ สองห้า เผลอๆมาด้วยกันทั้งสามตัวเลย เตรียมแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม เฮาจับไขว้ให้มันถูกอย่างน้อยถูกโต๊ดก็ยังดีเนาะ ชุดเด่นบนงวดนี้น่าจะมีสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าน่าจะเป็นบนนะคะจัน เนาะ เบิ่งนี่ดีกว่า ค่ะ เด่นสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สองห้าสองสี่สองศูนย์ สองศูนย์ก็น่าลุ้นจะมาเด้ค่ะ ถ้ามาศูนย์นี่น่าคิดว่าจะต้องมาศูนย์สอง สองศูนย์เนี่ยเจ๊แดงว่าก็ได้เนาะ นี่ค่ะตารางรับทรัพย์คุณเอกชัยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นบอกว่า ชุดบนงวดนี้น่าจะสองห้าหกเจ็ด แปดเก้าเอาหกกับเจ็ดเป็นหลัก อาจจะมาได้ถึงสามตัว บนครับงวดนี้ถ้าจับถูกครับ ก็หกสองห้า เจ็ดสองห้า แปดสองห้า เก้าสองห้า ห้าสองเจ็ด หกสองเจ็ด แปดสองเจ็ด ห้าสองหก แปดสองหกเก้าสองหก สิบ่ เอาเจ็ดเป็นหลักหกกับเจ็ดเป็นหลัก เจ็ดสองบ่แม่น เอาสองมาไว้ทางหน้าก็จะเป็นสองหกสองเจ็ดล่ะห้าสองหก แปดสองหกเก้าสองหกเอาจับค่ะท่านผู้ชม น่าจะถูกแน่นอน นะคะ ขอท่านผู้ชมโชคดีด้วยๆถูกหวยไปนำกันนะคะสูตรตารางรับทรัพย์คุณเอกชัย ฝากเป็นเป็นกำลังใจเจ๊แดงในการซื้อครีมซื้อสินค้าเจ๊แดง เป็นกำลังใจแน่ค่ะ เลขบ่ถูกแต่ว่า ได้ขายของก็ไคอยู่ดอกนะ เลขบ่ถูกสินค้าก็บ่ออกหมดกำลังใจนอนป่วยอยู่ป่วยแล้วแฮ่งป่วยตื่มเด้ค่ะ <laughs> ป่วยแล้วแฮ่งป่วยตื่มเด้ เซรั่มนาโนเซรั่มหน้ากระจกเซรั่มหน้าใส เลขก็บ่ถูกนี่ล่ะเจ๊แดงติ ถูกเลขสิอุดหนุนเนาะบอกซื้อซะก่อนจั่งซื้อเลขค่ะจั่งซั้นบ่ได้ใช้ดอก เนาะ เลขซื้อร้อยคนนี่ก็สิถูกประมาณสามสิบคนบ่น่าจะบ่ถูกเนาะ น่าจะถึงร้อยคนน่าจะถูกยี่สิบคนประมาณนี้แหละ วิเคราะห์หน่อยแท้เจ๊แดงติ เจ้าของกับนี่แล้วบ่ถูกนะ ยาแคลเซียม ยาสายตาครีมทาหน้านะคะสนใจทักเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังเจ๊แดงจนจบนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เว้ากันต่อค่ะ เวลายังบ่เต็มสิบนาทีก็ขออนุญาตท่านผู้ชม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด ให้เจ๊แดงได้มีหน้าที่ขายพอดีเลยค่ะ ยังไม่ถึงสิบนาที ขายของต่อเนาะค่ะ แคลเซียม ยาสายตาครีม เซรั่มนาโนหน้ากระจกเห็นผลทันตาค่ะ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ของดีมียี่ห้อ ขึ้นหน้าจอใหญ่ พันหนึ่งร้อย บาทไปนี้เจ๊แดงขายในราคา แปดร้อย บาทหนึ่ง ได้ถูกที่สุดค่ะ สนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรที่ให้ลงให้หน้าจอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ